สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2567 ว่าคณะกรรมาธิการสอบสวนของรัสเซียออกแถลงการณ์มีเนื้อหาว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงได้จับกุมทางด้านติมู อิวานอฟซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 เนื่องจากมีพฤติการต้องสงสัยว่าคอร์รัปชันด้วยการรับสินบนอย่างมหาศาลสำหรับในส่วนของติมู อิวานอฟปัจจุบันนั้นอายุ 48 ปีถือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงของรัฐบาลรัสเซียคนแรกในรอบหลายปีซึ่งถูกจับกุมและดำเนินคดีเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันท่ามกลางสงครามกับยูเครนที่ยืดเยื้อมานานกว่า 2 ปีและส่งผลให้รัสเซียต้องเพิ่มการใช้จ่ายด้านกลาโหมเป็นจำนวนมากทางด้านติมู อิวานอฟอยู่ระหว่างการควบคุมตัวตามขั้นตอนทางกฎหมายเพื่อรอการขึ้นศาลนัดแรกในวันที่ 23 มิถุนายน 2567 หากศาลพิพากษาว่ามีความผิดจริงทางด้านติมู อิวานอฟอาจเผชิญกับบทลงโทษจำคุกเป็นเวลานานสูงสุดถึง 15 ปีด้วยกันขณะที่ทำเนียบรัฐบาลของรัสเซียออกแถลงการว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียและพลเอกเซอร์เกย์ ซอยกูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรับทราบเรื่องราวการจับกุมทางด้านติมู อิวานอฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งนี้ติมู อิวานอฟอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมมาตั้งแต่ปี 2559 รับผิดชอบการบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์และการจำนองสินทรัพย์ของกระทรวงกลาโหมและนิตยสารฟอร์บของสหรัฐอเมริกาเคยกล่าวว่าติมู อิวานอฟถือเป็นบุคคลหนึ่งที่ร่ำรวยที่สุดในสายงานเกี่ยวกับความมั่นคงของทางด้านรัสเซียอย่างไรก็ตามมูลนิธิต่อต้านการคอร์รัปชันของทางด้านนายอเล็กซี่ นาวานีแกนนำฝ่ายค้านผู้ล่วงลับเคยตั้งข้อสังเกตว่าทางด้านติมู อิวานอฟและครอบครัวใช้ชีวิตอย่างหรูหราและฟุ้งเฟ้อจนน่าผิดสังเกตความเคลื่อนไหวนี้เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันนะครับคุณผู้ชมครับมีไม่บ่อยนักที่จะมีข่าวว่ารัสเซียนั้นเกิดการทุจริตคอร์รัปชันและก็นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงนั้นถูกดำเนินคดีในข้อหาทุจริตคอร์รัปชันนะครับก็คงจะต้องรอดูว่า 23 มิถุนายน 2567 นั้นเนี่ยศาลจะพิพากษาออกมาอย่างไรซึ่งแน่นอนครับการทุจริตคอร์รัปชันนั้นตอนนี้กำลังเป็นปัญหาใหญ่ในวงการข้าราชการในทุกประเทศนะครับมักจะเกิดเรื่องราวลักษณะแบบนี้ขึ้นมาเช่นเดียวกันในรัสเซียรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นก็ถูกจับกุมท่ามกลางสถานการณ์ที่ประเทศนั้นกำลังเผชิญกับภาวะสงครามอยู่ในเวลานี้นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ในทุกๆวันนั้นเรามีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ